สวัสดีค่ะ วันนี้พากินพาทำจะชวนมาเย็บกระทงใบตองไปลอยกระทงกันนะคะ พี่น้อง เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ของเรามีไม่มากแค่ใบตองกับเข็มหมุดนะคะ กรรไกร สิ่งแรกคือ เราฉีกใบตองตัดใบตอง ความกว้างเจ็ดเซนนะคะ ความยาวตามเนื้อใบตอง ทีนี้เรามาดูวิธีทำกัน พับกลวยแบบนี้นะคะ กลวยกระทง กระทงคล้ายๆกระทงตักน้ำ กระทงขนมนั่นแหละ ก็พักกะพักพับทบ ค่ะ เสร็จแล้วเราพับมา พับเฉียงมานะคะ เฉียง เฉียง แล้วลงมา ลงมาทบ แล้วกลับมาตรงนี้นะคะ แล้วจับ จับตรงข้างนะยุ้มเข้าหากัน ลักษณะนี้พี่น้อง ลักษณะนี้นะคะ ยุ้มเข้าหากัน เอามาซ้อนกัน จ้ะ นะคะ แล้วก็ <coughs> แม็กเลยจ้ะ สับ จะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ใบตองทบ เฉียง พับเฉียง มาตรง มาเลย เสร็จแล้วยุ้ม ซ้อนกันค่ะ ซ้อนกัน ตรงค่ะ แม็กเลยจ้ะ เราก็ตัดส่วนปลาย จ้ะ แค่เอาข้างหลังทับกันนะพี่น้องนะ โฟมเราก็จะหุ้มด้วยใบเตยและใบตองนะคะ เราจะคว่ำหน้านะคะ คว่ำหน้า คว่ำหน้าลง เก็บให้รอบๆ ดูกลีบซ้อนข้างบนนะคะ ใช้หกนิ้วนะหกเซนนะคะหกเซน หกเซนเหมือนเดิม พับเข้ามาจ้ะ พับ เฉียง เฉียงนะคะพี่น้องนะเฉียง เสร็จแล้วเอามาเข้ามาตรงกลางเลย ตรงกลาง จับไว้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเฉียง เสร็จแล้วพับ มาทบตรงกลางเลย ตรงกลาง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คะ ทันไหมคะ เราพับตรงกลาง แรกคือพับตรงกลางก่อนปับ ถึงออกมาเราก็จะเฉียง เฉียง เฉียงมันออกมา เสร็จแล้วเราก็จะเอามันมาตรงตรงกลางอะ เอามือตรงนี้ดันไว้ตรงกลางก็จะจุดตรงกลางเนี่ย เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เฉียง เสร็จแล้วเราก็จะเอามันเข้ามาตรงกลางมันก็จะมาประจบกัน นะคะ มันก็จะมาประจบกัน เสร็จแล้วพับด้านข้างเข้ามาหากัน ด้านข้างนะคะเนี่ย ด้านข้าง เข้ามาหากัน เราจะดูตรงนี้ด้วย ค่ะ เสร็จแล้วเอาแม็กแม็กเลยจ้ะ แม็ก เสร็จแล้วเราก็ตัด พับเข้ามาหากันจ้ะ พับเข้ามาหากัน เฉียงพับเฉียง แล้วเอามันมาตรงกลางที่พับนี่เลยค่ะเอา มาจด ตรงกลางตรงพับนี้ เสร็จแล้วด้านนี้ก็เหมือนกันเฉียง เฉียง แล้วก็เอามันมาตรงกลางจดหากันตรงนี้จ้ะ เราพับด้านข้างเข้ามา หากัน ง่ายๆพี่น้องง่ายๆเข้ามาหากัน กัน เสร็จแล้วเอาแม็กแม็กเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ คราวนี้เรามาวางใบตองนี่ช้ำหน่อยนะพี่น้อง ตั้งแต่เช้าน่ะคราวนี้เรามาวางเรามาวางกลีบ สับขนาดนี้นะคะ อันนี้เราจะหงาย อันนี้จะคว่ำ สับ รอบเลยค่ะ ได้สองรอบแล้วนะคะ อันนี้เรามาใส่รอบตรงกลางนี้อีกรอบนะ เราก็จะได้แล้วนะคะเนี่ย สองชั้น สามชั้นทั้งด้านล่างด้วย จะปักยากหน่อยใบตอง อืม ส่วนเทียนถ้าว่าเรากลัวปักยากอะไรเราก็เอาไม้จิ้มฟันหรืออะไรแหลมๆไม้แหลมๆมา <coughs> พันด้วยสกอตเทป จะง่ายเลยนะ แค่นี้เราก็ได้แล้วพี่น้อง สวยงามมาก จะเอากี่ชั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่เราชอบหลายชั้นเราก็ใส่ไปหลายชั้น ง่ายๆพี่น้องเย็บง่ายๆ วิธีทำก็ง่ายๆตามที่บอกนั่นน่ะ ง่ายๆค่ะ ดอกเข็มข้างรั้วเราไม่ต้องมาซื้อต้องหาอะไร แค่นี้เราก็จะได้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะคะเผื่อจะได้ไม่พลาดพากินพาทำ มีงานฝีมืออะไรมาแบ่งปันกันทำนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จากพากินพาทำค่ะ สวัสดีค่ะ